พี่ชอบกับข้าวฝีมือหนูไหม
ชอบสิ
แล้วกับข้าวเมื่อวานล่ะ
ก็ชอบ
พี่โกหกอ่ะ พี่ชอบมันใช่ไหม
มันคือใคร
ก็ไอ้ผู้หญิงชุดดำผมยาวนั่นไงพี่แอบแชทกับมันอยู่ใช่ไหมฮะ
พี่เปล่า
ไม่จริงอ่ะ หนูได้กลิ่นน้ำหอมของมันบนเสื้อของพี่ พี่โกหกหนูพี่โกหกหนูทำไม หนูยังจำวันแรกที่เราสองคนเจอกันได้อยู่เลยนะ
ได้ครับได้
โอ๊ย อยู่ๆพี่ก็พุ่งเข้ามาในโลกของหนู
อ้าวขยับชิดกันหน่อยนะครับ3 2 1
ครั้งแรกที่พบเจอเพียงแค่เธอสบตาแทบละลายไม่เคยจะพบเจอคนที่ทำหัวใจฉันแทบวายแค่รอยยิ้มที่ส่งมา
อืม
กับข้าวหนูมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืม ฝีมือทำกับข้าวของหนูเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
มาเดี๋ยวหนูเช็ดปากให้ กินเยอะหมดแล้วเนี่ย
มะนาว พี่สัญญานะ ว่าพี่จะมีหนูแค่คนเดียว แล้วถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่เนี่ย เราสองคนแต่งงานกันนะ
พี่สัญญาว่าจะอยู่กับหนูตลอดไป
ที่รัก รอนานไหมครับ พี่ซื้อขนมที่หนูชอบมาให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
จะทำอะไรอ่ะ
หนูรู้นะ ว่าพี่ไม่รักหนูแล้วอะ
แต่พี่อยู่เคียงข้างหนูตลอดเลยนะ
แต่หนูเองอะ ก็ทำกับข้าวไม่เป็นแล้วด้วยอะ
มะนาวอย่านะ
นี่อย่ามายุ่งเรื่องระหว่างเราได้ไหม
เรางั้นเหรอ
อย่า
แกฟังฉันนะ ไม่มีคำว่าเราอีกแล้วแกตื่นสักที
พี่ฟีฟ้า
มะนาว พี่ขอโทษนะ มันแค่อารมณ์ชั่ววูบอะให้อภัยพี่นะมะนาว พี่ผิดไปแล้วอะมะนาว พี่ขอโทษ ให้อภัยพี่นะ เอา ที่รัก เอาโทรศัพท์พี่ไปเช็คไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ หนูเชื่อใจพี่ จะซักผ้าเหรอคะ
อืม
นี่มันเป็นใครฮะกินบนเสื้อพี่เป็นของมันใช่ไหม
นี่มะนาวเป็นบ้าแล้วเนี่ย เลิกกันเถอะว่ะ
เป็นบ้าแล้วเหรอ ไปเลย ไป ไปไหนก็ไป
แกจะเสียใจทำไม แกไม่ต้องเสียเวลาไปหาเหตุผลกับคนที่จะไปหรอกนะ ฟังนะ คนที่มันจะไปอะต่อให้แกมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้ายังไงมันก็ไป
ฉันรู้ ฉันรู้ แต่ฉันก็ยอมรับไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
โดนคนที่เราไว้ใจหักหลัง โคตรเจ็บปวด